สวัสดี Vanguard Fighter ทุกคนด้วยนะผมก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับมาพบเกม Vanguard Zero กันอีกเช่นเคยนะผมก็วันนี้ครับหลังจากที่เราได้ทำการเปิดแพ็คใหม่นะครับผม หา Nouvelle Vague คางเงโร่สายใหม่ไปนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว deck คางเงโร่กันนะครับผมก็ จริงๆ อยากรีวิว clan อื่นๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคางเงโร่นี่น่าจะมีคนสนใจมากที่สุดละ เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นบล็อกที่เด่นที่สุดของบล็อกนี้ละเรียกว่าเป็นตัวแบบ deck เด่นสุดแล้วอะนะครับผมก็เป็นสายเฉพาะของมันได้เลยนะครับโดยที่แบบไม่มีคนไม่มี ดี เอ็น อะไรเงี้ยก็สามารถเล่น deck นี้ได้นะไม่ยากครับ
お前とのファイトは楽しみ。
หาของก็คือใช้เฉพาะแพ็คใหม่ก็ได้ แล้วแพ็คเก่าก็ค่อยไปตามหาเอานะครับผมก็ประมาณนี้นะลองดูว่า เล่นประมาณไหน combo ยังไงแล้วกันนะผมก็ อือหือเริ่มต้นมาก็ถือได้ว่า อ่า ค่อนข้างจะเปลี่ยนทั้งหนึ่งครับ เราเจอ Dark Irregular นะครับเป็น deck ที่
ヴァンガード
แม่งโคตร popular เลย Dark Irregular คือ deck ที่แบบโคตรเก่งครับผม
ライド
ถ้าเกิดเจอคนจัดมาเทพๆหน่อยนี่สู้ยากครับ โดนแบบโดนกักแดมตอนสามอ่ะ
ソウルチャージ。
ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อย่างนั้นเละเลย
スタンドドロー。
แต่ผมจะลองสู้ดูด้วยทั้งหมดที่ผมมี ride
ライド。
โกโจ เจอ Dark Irregular นี่เราปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ยิ่ง soul เขาหนาเท่าไหร่เรายิ่งเสียเปรียบ
出番だ。
ผมจะบุกตะลุยเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
ขอบุกทะลวงเข้าไปเลยแล้วกันนะ
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
อืม
ダメージチェック。
โอเค ข้อข้อเสียของ Dark Irregular ก็คือถ้าต้นเกมเนี่ย มือไม่สามารถยัด soul พอ สิบห้า ใบได้นะครับ เลจี้ก็จะไม่มีความแข็งแกร่ง คือจริงๆแล้วมันสามารถทำได้นะครับ โดยที่เราสามารถใช้เลจี้อ่ะ คือ turn ที่ ride เลจี้แล้วการ์ดใน soul สิบ สิบห้าใบผมทำได้นะครับ ก็คือใช้เวลาสาม turn อ่ะ
ダメージチェックゲッ
ถ้ามือดีหน่อยผมทำได้ไม่ยากไม่ยากนะ
ドロートリガー。
อ่ะ skill ของ Emblem Master ครับ เมื่อตี van hit counter blast หนึ่ง soul charge สาม
ドライブチェック。
ตีไม่ฮิตก็อดใช้ skill
スタンドドロー。
โอ้ผมได้สไตเคน สไตเคนก็น่าเล่นครับ เล่นดีไหม แต่เกมมันกำลัง อยากกำลังไหลครับ เกมมันกำลังไหล ผมไม่เล่นสไตเคนแล้วกัน skill ของตัวนี้ครับ อ่า skill ของนูเวล อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันครับ คือเมื่อเราถือนูเวลวาร์คนะครับ เกรดสี่ใบนี้อยู่ในมือ counter blast หนึ่งยิงการ์ดได้หนึ่งใบนะครับโหโคตรโกงบอกเลย โกงจริง เกมมันกำลังไหลครับ ต้องเอา
リアガードにアタック。ドライブチェックゲット。ドロートリガー。
อืม จั่วนูเวลอีกแล้ว พอนะ ขึ้นมาแค่นี้พอ อย่าขึ้นมือมาอีก
ヴァンガードにアタック。
อืม อ่า โอเค จบ turn ครับ ตอนนี้เขามี soul ห้าใบ น่าจะยังไหวอยู่ครับ ไลเลจี้ก็ไม่มีผลแล้ว เพราะว่าเรายิงไอ้ตัวนี้ไปเรียบร้อยครับ ไอ้ตัวหน้าม้าเนี่ย รถม้านะครับผม อย่า Blade Wing Reggie อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรวะ อ่า Witching Horse Witching Horse เราบึ้มไปเรียบร้อย สบายใจนะ
コール。アタック。
เฮด
ヴァンガードにアタック。キル発動。オールチャ ージ。
soul charge หนึ่ง
ファーストチェックゲット。
skill ตัวหลัง
ドロートリガー。
เมื่อการ์ดใน soul มีหกใบนะครับผม แล้ว boost ให้ vanguard
ダメージチェックゲット。
ยัดตัวมันเข้า soul
ドロートリガー。
จั่วสอง เอาการ์ดในใบ เอาเอาการ์ดหนึ่งใบในมือเข้า soul หนึ่งนะแบบนี้นะครับเก้าใบละ
スタンドドロー。
หกใบ เราเขาเหลืออีกหกใบ เขาก็จะครบ
終わりなきたどり着きし最終進化。
มา ดี เอ็น
荒ぶる魂を昇華させ、今こそ真の姿を現せ。ライドドラゴニックオーバーロード
สกาวาโรเซ จี
ジ
เอนโด
来い。
โคด
スキル発動。
ยิงตัวหลัง บึม เหตุผลที่ยิงหลังก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่ van ผมเช็คเราไม่
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
trigger แล้วเขาเช็ค trigger
セカンドチェック。
ผมก็จะ ตัวนี้ข้างนี้มันก็ยืนโง่นะครับ <laughs> ครับผมไม่อยากให้มันยืนเปล่าๆ อ้าว มาสิ อย่างนี้
アタック。
อย่างนี้ก็มาสิ โอ้โห ได้ฮิว แม่ ดันได้ฮิวมาเบรกไว้อีก turn หน้าเราจะได้เล่นนูเวลวาร์กนะครับ ถ้าผมไม่ได้จั่วดีเอ็นขึ้นมือนะ การ์ดใน soul เก้าใบ ถ้าเลจี้ตีจะได้เป็นสิบนะครับ อ่ะ เลส soul charge หนึ่ง สิบ เลตี้ เอ่อ เลจี้ตีสิบเอ็ด ยังได้ครับ ยัง ยังไม่ถึงสิบห้า
ヴァンガードにアタック。キル発動。オールチャージ。
soul charge พี จี อีกแล้ว พี จี สอง
ドロートリガー。
ได้ดอไม่กลัวครับ แต่ถ้าได้ฮิวอันนี้ไม่เอา
ダメージチェック。
damage check โอเค ถึงเวลาครับ
スタンドドロー。
Ride the Vanguard
ライド。
นูเวลวาคือ
出番だ。
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าความแข็งแกร่งของนูเวลที่แท้จริงนะมันเป็นเยี่ยงไร บึ้มได้หนึ่งครับผมอ่ะ
出番。
เล่นเลยแล้วกันนะ
スキル発動。
จริงๆแล้วจะไม่เล่นก็ได้ครับ แต่ว่าไหนๆเกมผมก็ทำเกมเร็วแล้วอะ ก็เล่นไปเลยแล้วกันครับ ไม่มีผลอะไรหรอก
出番だ。
Battle สิบหก
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ การันตีตายครับ เรียบร้อยอย่างนี้
ヴァンガードにアタック。
พอพี จี เขาสอง สามนะครับ สี่ เรียบร้อยเนี่ย ครบละ แล้วก็ Final Heal ครับ
ヴァンガードにアタック。
จะไม่มีผลเมื่อนูเวลอยู่ในสนามนะครับผม
ファーストチェック。セカンドチェック。
ผมบอกเลย
ドロートリガー。
โอ้โห ไม่เป็นไร ก็ดอฮิลยังไง มันก็จบ turn นี้ครับ คือต่อให้เขาได้ Final Heal นะครับผม skill ของนูเวลวาคือ เมื่อเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับ มี damage ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไป ก็คือเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี damage ห้า
俺は負けない。
นะครับ trigger ในตอนที่ถึง turn เราอ่ะ มันจะไม่เป็นผลนะผมก็คือไม่ว่าเขาหรือเรามี damage ห้า พอถึง turn เราเรามีนูเวลวาร์ที่ยืน van เนี่ย trigger ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่ออกทันทีนะครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าแบบไซคอเรียไม่มีผลนะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกลัวโดน Final Heal ด้วยนะครับผมเล่นนูเวลวาร์เนี่ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าสบายแบบสบายใจเลยแหละ
デッキを用意し。
เอาครับมาไฟที่สอง
勝たせてもらいます。
เจอกับคุณวิกเตอร์ชาโดว์พาลาดิน
かい。
deck meta อีกแล้วอ่ะเรามาดูว่านูเวลวาร์เราจะสู้ได้ไหมนะ เปลี่ยนสองครับ โอ้โห
スタンドアップザ・ヴァンガード。スタンドアンドドロー。
ปวดหัวเลย
ライド。
โกโจ skill ฮัสโตอือฮึ
キル発動。
スタンドアンドドロー。
ทิ้ง draw จั่ว draw ดีนะไม่จั่วเป็น Overlord <laughs> ดียังจั่วได้ ดี เอ็น นะ
ライ
โดริน
頼みました。ヴァンガードにアタック、ドライブ。
โอ้เขาแว้นด้วย
ダメージチェック。
เบลิโคซิตี้
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
โอ้โห พี จี
スタンドアンドドロー。
เวนกรรมโอ้แล้วเกรดสองไม่มีด้วย
ライド。
จริงๆผมอยากได้ใบอื่นที่ไม่ใช่ใบนี้นะ
スキル発動。
ไอ้ที่ผมบอกว่าเกรดสองไม่มีนี่คือเป็นใบอื่นนะ ยังไม่อยากใช้ skill ไง
頼んだ。
skill ฮัสโต
スキル発動。
เอา ดี เอ็น ขึ้นมือมา
スキル発動。
พี จี
ヴァンガードにアタック。ドライブチェックゲット。
โดโรโทริกะ
ドロートリガー。
ダメージチェック。
ไป
ヴァンガードにアタック。
อืม
ダメージチェック。
อ้าวโดนสอง พี จี ดิเอาดิเอาดิ
スタンドアンドドロー。
ทาทูหรือมัสคิวเลต
ライ
มัสคิวเลต
お願いします。
ไปลงบัตเตอร์ดาร์กเลย
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
ダメージチェックゲット。
เกตโตโดโทริกะ
ドロートリガー。
リアガードにアタック。
スタンドアンドドロー。
อ่ะต้องเล่นดี
終わりだ。
เอ็น ครับ
たどり着きし最終進化。荒ぶる魂を昇華させ、今こそ真の姿を現せ。
จริงๆจะเล่นเป็นโครดราก้อนก็ได้นะ
ライド
แล้วผมใช้ skill ของ
ドラゴニックオーバーロード
เนี่ย
ジ・
คิมนารา
エンザ。
counter blast กินหนึ่งแล้วก็ Superior Ride ได้จั่วหนึ่งใบ แต่ว่ามันผมไม่อยากเสียคอร์สแล้วนะครับโอ้
コール。
ไปก็คงต้องตีทั้งอย่างนี้ก่อน
リアガードにアタック。
คอร์สไม่พอ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
heal trigger
セカンドチェック。
ยังไม่ออก พี จี ใบนี้หาเนี่ย
ダメージチェック。
อ่าฮิวไปอยู่ฝั่งนู้น
スタンドアンドドロー。
ถือมอเดรตไหม
燃え上がれ怒りの炎。
มาเล่นเรจจิ้งเลยครับ
荒れ狂う憤怒の念で目に映るものすべてを焼き尽くせ。
เรจจิ้งฟอร์ม
頼みました。スキル発動。
โอ้โหเราใช้ skill ด้วย
リベンジ。レイジングフォームドラゴン。ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドゲット。
เฮีย โอ้โหได้ฮิวอีกต่างหาก
ヒールトリガー。
ถ้าเราไม่ trigger
ダメージチェック。
ถ้าไม่ฮิวไม่อะไรบ้างนี่สวยนะเหนื่อยเลย
ヴァンガードにアタック。
うわダメージチェック。
โอ้โหเราไม่ด้วยเหรอ งามไส้
スタンドアンドドロー。
ยังไรไม่ได้ครับ
来い来い。
อ่ะ
アタック。ファーストチェック。
ฮิว
セカンドチェック。
โอ้โหเอาแล้ว
何？
Persona Blast อย่าจั่วฮิวนะ
ペルソナブラスト。
อย่าจั่ว trigger ขึ้นมานะ heal trigger ออกมาช่วยหน่อยโอเค
ヴァンガードにアタック。ファーストチェックゲット。ヒールトリガー。
Power up ฮิวอีกใบ
セカンドチェック。
แหม่โลภไปนิด
ほう。
ダメージチェック。
なかなかやります。
アタック。
อืม
ダメージチェゲット。ドロートリ
ทางเอ็นต่อ
スタンドアンドドロー。
ทางที่ดีถ้าเราได้ฮิวอีกหนึ่งใบ มันจะเป็นการกดดันมากนะครับ ถ้าเกิดเรามีสามถ้าเกิดเรามีคอร์สเหลือสามอ่ะ มันเป็นการบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องทำลาย Overlord แต่คอร์สเรามันเหลือแค่สองเพราะโดนอีกหนึ่ง dam ก็ได้แค่สองสองสองคอร์สนะครับ ดี เอ็น ก็หมด deck แล้วด้วย
ほう、なかなかやります。
คิดหนักเลย เครียด เครียดเบย แต่เหมือนฝั่งนู้นจะเครียดกว่านะ <laughs> ก็เล่นเลจิ้ง อยู่ที่ว่าเขามีเลจิ้งในมืออีกใบหรือเปล่าครับ แล้วแบบดูแล้วเขาน่าจะไม่มีทาทูนมั้ง ถ้ามีทาทูคงรีบลงละ แล้วก็แบบเสก เลีย ซูพิเลียคอ ซูพิเลียคอลงมาเสกเลียครับกิน เอาเลจิ้ง คิดหนักเลยทีนี้
頼みました。
เกรดสามเกรดสาม
頼みました。
สอง สองเกรดสาม
スキル発動。
โอ้กินสาม เอาวะ เอาวะ ต้องลงอีกสามใบในมือเลยนะ ถึงจะใช้ skill
こうこう
อีกหนึ่งโอ้โห
頼みました。
ไม่มี พี จี เอาวะเขาทุ่ม
スキル発動。
เขาทุ่มสุดตัวป่ะคุณผู้ชม
スキル発動。
โบะโอเวอร์ลอดไป
ここは
ก็อยู่ที่ถ้าผมเจ็บฮิวก็
ヴァンガードにアタック。なかなかやります。
チェック。
โอ้ไม่เจ็บฮิวอีกนะเราก็ต้องกันให้ได้ครับ
ヴァンガードにアタック。ほう、なかなかやります。
แหมกด กด emote ใหญ่ กด emote ใหญ่ตบมือให้หน่อย
ファースト
実力はあるようだな。
セカンドゲットドロートリガー。
完全ガード。
Perfect Guard กินสาม
リミットブレイク。燃え上がれ怒りの炎。
Superior Persona Right
荒れ狂う憤怒の念で
ほう。
ヴァンガードにアタック。
目に映るものすべてを焼き。
なかなかやります。
ต้องดูว่าเขาจั่ว พี จี ขึ้นไปไหมนะเขาได้จั่วตั้งโอ้โหจั่วสี่
ファーストゲットディフェンドロートリガー。
จั่วสี่
レイジングフォームドラゴン。セカンドチェック。
ผมเกรงว่ามันจะมีพี
完全ガード。
จี ติดไว้สักหนึ่งใบนั่นน่ะ
スタンドアンドドロー。
เราจะประกาศ final turn ไป
ファイナルターン。ライド。
มาครับ นูเวลวาร์ค
ほ
来い。
う、なかなかやります。
頼んだ。
อ้า มันดันแค่ห้าพันอ่ะ วัดใจไปเลยครับ
行け。
ลุย
ヴァンガードにアタック。
หมื่นห้า มี พี จี ไหม
ヴァンガードにアタック。
完全ガ
โอ้โห มี พี จี ด้วย เอาแล้วผมต้องเช็คให้เจอ trigger
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
trigger one trigger
セカンドチェック。
yes
俺は負けない。
<laughs> ยอม จะพามาดู deck list นะผม อันนี้ก็เป็น deck list ที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนะผมก็เริ่มกันที่เกรดศูนย์ครับแน่นอนครับก็เป็น Lizard Soldier Conro นะครับผม Conro ก็เป็นตัวเริ่มที่น่าจะดีที่สุดของ Overlord หรือดีเออไม่ให้ Overlord เรียกว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดของ Kagero ก็น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมเพราะ skill พอๆกับ Mega Trainer เอา พี จี ก็คือ counter blast หนึ่งเอา พี จี ขึ้นมือ <laughs> นะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งครับนี่ครับพอเราเล่นสายนูเวลเราก็ต้องใส่ใบนี้มา นูเวล โรแมนดราก้อนนะครับผมก็ skill ของการ์ดใบนี้คือเมื่อเราถือนูเวลวาร์กและ vanguard ของเราเกรดไม่เกินสองนะครับผมเราสามารถเอานูเวลวาร์กเข้า deck เพื่อเอาเกรดสามใบไหนก็ได้ขึ้นมือนะครับผมก็ข้อดีตรงนี้แหละ เอาไว้เสก heal เข้า deck อะตั้งนูเวลเป็น heal แล้วก็เอา heal เข้าไปใน deck นะครับ พี จี สี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมดราก้อนมองโกโจนะครับโกโจก็ rest หนึ่งทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งก็ประมาณนี้แค่นี้เองนะผมเอามาหา พี จี หา combo ต่อเล่นเฉยๆ แล้วก็ผมใส่มาเป็น Demonic Dragon Maid คิมนารานะครับผมตัวนี้ก็ counter blast หนึ่งกินเกรดหนึ่งหนึ่งใบ ที่ผมใส่ตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะพูดว่าทำไมนะกันนะครับ เดี๋ยวจะไปถึงตอนเกรดสามผมจะบอก เกรดสองครับผมก็ Nouvelle Critic Dragon นะครับผม Nouvelle Critic Dragon ก็เป็นเมื่อเราถือ Nouvelle Vague counter blast หนึ่งใบ ยิงการ์ดใบไหนก็ได้ในสนามฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับผมโคตรดียิงเกรดศูนย์ก็ได้มันดีตรงนี้แหละดีตรงนี้มากๆที่มันยิงเกรดศูนย์ได้นะครับ ต่อมาครับก็เป็นสไตเคนนะครับผมตัวนี้ก็เมื่อถูกเอ่อเมื่อ ride เป็น vanguard เนี่ยจะตีไม่ได้แต่ turn ถัดไป vanguard ที่ ride ทับมันอะจะบวก ห้าพัน แล้วก็บวกคีก็เท่ากับว่าเหมือนเก็บสะสมความแรงนั่นเองนะกันนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับเป็น Bellicosity Dragon นะครับผมตัวหงาย dam อันนี้เป็นตัวที่โคตรจะจำเป็นเพราะว่าคางเงโร่เนี่ยเป็นตัวแบบเป็น deck ที่โคตรจะเปลืองคอร์สเลยนะครับ Dragonic Overlord cost สาม Nouvelle Vague cost สาม ดี เอ็น อ่ะมี ดี เอ็น ที่แค่คอร์สสองก็ใช้ได้ทีหน่อยแต่ว่าปกติแล้วอ่ะคือถ้าเกิดใช้อันไหนอ่ะมันก็มักจะจบแล้วถ้าไม่มีตัวหงาย dam นี่คือแห้งนะครับผมก็อีกใบหนึ่งก็เป็นนี่ครับ Berserk Dragon นะครับผม Berserk Dragon ก็ counter blast สองยิงการ์ดหนึ่งใบก็ประมาณเนี้ยยิงการ์ดเกรดที่ไม่เกินสอง หนึ่งใบ เอาใส่มาเพื่อที่จะเอามา ทำลายในกรณีที่ cost ผมไม่ถึง สาม นะผมก็เลยใส่มาด้วย เอาไว้ยิงตัว intercept มาพูดถึงเกรดสามกันบ้างครับ เกรดสามก็เกรดสามเกรดสี่ต้องพูดอย่างนี้สิอ่ะเริ่มจากใบแรกครับ เกรดสี่ก็คือ Nouvelle Vague นะผม Transcendent Dragon Dragonic Nouvelle Vague skill ของ Nouvelle Vague ก็อย่างที่ผมบอกคือ Soul Blast สามใบ Counter Blast สามใบ Persona Blast ก็คือทิ้งตัวเอง หนึ่งใบ ทำลายการ์ดทุกใบในสนามของฝ่ายตรงข้ามบุ้มหายเรียบ นะครับผมแล้วก็อีก skill หนึ่งคือ เมื่อเราหรือฝ่ายตรงข้าม damage ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปก็คือ damage ห้า หรือ damage หกเนี่ย trigger จะไม่เกิดผลนะผมก็ขอแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี damage ห้า แล้วนูเวลโจมตีหรือว่าแบบ turn เราแล้วเราโจมตีอ่ะก็คือ trigger ไม่เกิดผลทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งครับนี่ใบนี้ก็คือทำไมผมถึงใส่คิมนาราทำละตัวทำลายมาเยอะเพราะว่าผมใส่ครูดราก้อนนะผมตัวนี้ก็เป็น ตัวที่เอาไว้ทำเกมเร็วนะผมตัวนี้คือ skill เขาเนี่ยน่าสนใจทั้งคู่นะก็คือเมื่อ เอ่อ vanguard ของเอ่อเมื่อถึง turn เราสิต้องเรียกเมื่อถึง turn เรานะผมแล้ว มีการทำลายการ์ดจากเอฟเฟกของการ์ดของเราอะก็คือพวกแบบคิมนารายิง นูเวลคริติกยิงหรือเบอร์เซิร์กยิงอะไรเงี้ย แล้วการ์ดใบนี้อยู่ในมือเราสามารถ rest เกรดสองมันแค่กด skill นะผมมันจะ rest vanguard เราที่เป็นเกรดสองหรือเกรดสามก็ตามอะ rest ทิ้ง แล้วก็ Superior Ride ในมือได้จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบเอาไว้ในกรณีที่ถ้าเกิด turn ของเราแล้วเราเป็นเกรดสองใช่ไหม แล้วเรามี New Critic หรือคิมนาราแล้วกินอ่ะเราสามารถเล่น Superior Ride เกรดสามได้เลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีเป็นตัวที่ทำเกมเร็วนะครับผมแถมใครที่ไม่มีพวก Dragonic Overlord ดี เอ็น อ่ะผมเน้นแบบใส่ตัวนี้สี่ใบเลยคือเปิดจากบล็อกล่าสุดอ่ะถ้าใครใครมีใบนี้สี่ใบก็สามารถจัดสายนี้ได้เลยนะเล่นได้เลยนะผมก็ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคอ่ะถึงแม้จะไม่ได้เก่งมากนะครับผมแต่ก็แก้ขัดไปได้อยู่แล้วก็แน่นอนครับ ดี เอ็น สี่ใบนะผมก็ skill ก็คงเห็นไปแล้วนะ Cross Ride Overlord แล้วก็ Persona Blast เมื่อตีฮิต ทิ้งตัวเองจั่วสองได้ลุกตีอีกรอบหนึ่งนะผมแล้วก็ อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายก็คือ Overlord นะครับผมเป็น deck เป็นตัวที่คางเงโร่ทุก deck ทุก deck น่าจะติดมาเพราะว่าเป็นตัวที่ทำลาย intercept ได้โหดที่สุดละนะครับตี rear hit ลุกตี rear hit ลุกก็เอาไว้ล้างเกรดสองแล้วก็ตี van เอาไว้ช่วงปิดเกมอะไรเงี้ย Overlord ก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว deck นะครับผมแล้วก็ผมจะพูดถึงเรื่องของการไม่ใส่ Break Ride นะครับผมเพราะว่า Break Ride เนี่ยรอดันเลสดราก้อนมันดันเลสไดรฟ์ดราก้อนมันเอ่อ buff มาก่อนนะครับผมตอนนี้คือของเราอ่ะยังต้องทิ้งการ์ดสามใบมันถึงจะลุกนะ van อ่ะแต่เดี๋ยวมันจะได้ buff นะผมพอมันได้ buff เนี่ยคือทิ้งแค่สองใบแล้ว van จะลุกและสบายใจเลยทีนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว deck สำหรับใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะผมก็ ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมว่าอยากให้ทำคลิปประมาณไหนหรืออยากให้ทำ deck อะไรนะครับผมแล้วก็เกิดว่าในคลิปนี้เนี่ยมีอะไรที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่นหรือแม้แต่คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพนะผมก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะผมก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการรีวิว deck อะไรก็อย่าลืมรอติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ